จากกรณีที่ทางผู้เสียหายนะคะ คุณไพลินแก้วเพชรค่ะ มีการแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ว่าทำทองจำนวนกว่า สี่สิบ บาทนะคะ หล่นหายในพื้นที่ของถนนบรมราชชนนีนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยบอกว่าถ้าใครเก็บได้เนี่ยนะคะ จะให้สินน้ำใจจำนวน หนึ่งแสน บาทค่ะล่าสุดค่ะทางฝ่ายสืบสวนของสน.บางยี่ขันค่ะ ควบคุมตัวคนที่เก็บได้แล้วนะคะ เป็นชายค่ะ และที่สำคัญเป็นผู้ขับขี่รถแท็กซี่ หลังจากที่มีภาพปรากฏนะคะ ในกล้องวงจรปิดค่ะ โดยมีการระบุว่าเก็บกระเป๋าดังกล่าวไปได้บนกลางถนนบรมราชชนนีนะคะ ซึ่งหลังจากที่มีการสอบปากคำแล้วนำตัวไปตรวจค้นที่บ้านพักก็พบของกลางดังกล่าวด้วยค่ะเบื้องต้นชายดังกล่าวค่ะ ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนนะคะ และมีการส่ายหน้าค่ะ เมื่อสื่อมวลชนถามว่าวันที่เก็บกระเป๋านั้นได้นะคะ ทราบหรือไม่ว่ามีทองอยู่ในกระเป๋าค่ะ รวมถึงมีการตอบสั้นๆนะคะ ว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าของค่ะ ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่สามารถยึดทองนะคะ คืนมาได้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด บาทค่ะ ส่วนอีก สอง บาทนะคะ ก็รับสารภาพนะคะ ว่านำทองดังกล่าวนั้นไปขายค่ะ ที่ร้านขายทองนะคะ ได้เงินมาทั้งหมด หกหมื่น บาทโดยต้องการพิสูจน์ว่าจะเป็นทองจริงหรือไม่ค่ะ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง